เป็นของขวัญวันเกิดน้องออฟนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ของเราซื้อสบายใจไม่ได้เสียเงิน
ใช่ครับผมอ้าว
ไม่คือมีมีมีคนฝากมาให้
ใช่ครับ
มีคนฝากมาให้น้องออฟในงานวันเกิด
ใช่ครับผม ในวันเกิดปีนี้ใช่ไหมครับ
อ่า วันเกิดปีนี้
อ้าวเดี๋ยวแอบให้ออฟ
พูดอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไร
เอ้าเอามัน
อ๋อ
อ๋อมาจากไหนวะออฟมานี่เร็วมาใกล้ๆดิ
เฮ้ยคุณอาบน้ำไหมยังเนี่ย
เอา
อาบแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยทำไมหอมจัง
โอ้ย
ทำอะไรกันอ่ะ
เอ้ยมันจะมืดโฮไปไหนเอ้ย
เฮ้ยออฟจะเห็นเดี๋ยว
โอ้ยมันสิเบิร์ดก่อนวะเนี่ย
เดี๋ยวนี่ก็พี่
เอ้ย ครับ
นี่
พี่อ่ามี เอฟ ซี ฝากอันนี้มาให้น้อง
ใช่ครับ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมมีเดี๋ยว
ครับ
มี เอฟ ซี ฝากอันนี้มาให้น้อง
ใช่ครับ
พี่เขาชื่อพี่อะไรเอ่ยอ่านเดี๋ยวอ่านผมอ่านผมอ่านได้ไหม
อ่ะอ่านอ่านถึงน้องออฟ
To น้องออฟ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดนะ แม่ขอให้ลูกชายมีความสุขมาก โอ้ จากแม่น้อยพม่าชาว
ครับ
ครับ
ไทยใหญ่สวัสดี
ผม
ตอนนี้แม่น้อยเขา
ครับ
ติดโควิดด้วย
ใช่ก็ส่งกำลังใจให้แม่น้อย
อ๋อ
ส่งกำลังใจให้แม่น้อยหน่อยส่งกำลังใจ
ด้วยนะครับ
ครับก็
ให้แม่น้อยหน่อย
ใช่
ก่อนหนึ่งก็ขอบคุณแม่น้อยด้วยนะครับ นี่อาจจะไม่ใช่ชิ้นแรกแต่แม่น้อยเคย support ออฟมา
ใช่
ใช่
ตลอดเลยนะครับขอบคุณแม่น้อยพม่านะครับ
ไหนๆลองลองเปิดเปิดดู
อ่ะโอเค
อ่ะเราเปิดก่อนอ่ะไม่ใช่พี่ไม่
เอา
ไม่ไม่นี่เขาเขียนในแค่นี้
โอเคเดี๋ยวอ่ะ
อ่านี่แหละของขวัญออฟ
คือแค่นี้ครับอัน
อัน
ไม่ใช่
นี้ลูกลูกไฟขายแบ่งกัน
นี้คือ
โอ้ยอย่าเพิ่งดิ
อ่ะ
นี่แม่น้อยพม่านะครับอ่ะพี่เอาผมฝากถือหน่อยนะ
เอาไหนไหนลองเปิดดูสิ
ขอบโอ้ผมตื่นเต้นมากเลยผมสั่นมากเลย
โอ้นี่สั่นจริงๆนะครับ
โอ้เป็น
ว้าว
ว้าว อันนี้ใส่ให้น้องหน่อย
อ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้อันนี้เดี๋ยวพี่ถือให้โอเค
สร้อยคอทองคำ น่าจะหนักหนึ่งบาท
หนึ่งบาท
โอ
หนึ่งบาทครับ
ท้องคำมูลค่าหนึ่งบาทจากแม่น้อย
ไม่เคยใส่เลย ใส่ใส่ได้เหรอ
เอาใส่ใส่ให้น้องหน่อยใส่ให้น้องหน่อย
อ่ะพี่ใส่ให้
มันงะออกใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ใส่ให้อ่ะเดี๋ยวพี่ใส่ให้เอาเอาถือถือถือก่อนถือก่อนโอเค
โอ้งาไปวะ
พี่ใส่ให้นะ
อ่า
อ่ะขอให้น้องมีความสุข
แต่นี่นี่นี่มาทางนี้
เอาดีเลยชอบ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขอให้น้องมีความสุข
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเป็นพี่จะอวยพรแทนแทนแม่น้อยแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยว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 
ขอ ขอให้น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะน้องต่อจาก
ครับ
ครับ
นี้ในปีนี้คนที่ไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่คนที่รักพ่อรักแม่
ครับผม
รับรองว่าสำเร็จแน่นอนขอให้น้องมีความสุขแล้ว
ครับ
ได้
ก็ปีนี้ขอให้ดังๆปังๆนะน้อง
เฮงๆดังๆปังๆครับออฟ
สาธุครับขอบคุณ
อ่ะ
สุชัยวัฒน์นี่
ขอบคุณแม่น้อยด้วยนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณพี่นุ้ยพี่ปายที่มาเซอร์ไพรส์วันนี้นะครับ
เอาเพลงเข้าด้วย
ก็ทีนี้ก็จะให้กำลังใจแม่น้อยแล้ว
ครับ
แม่น้อยเป็นติดโควิดนะครับ
กิน
ก็อยากจะให้กำลังใจแม่น้อยนะครับ ขอให้แม่น้อยสู้ๆนะครับ ก็รักษาตามอาการ
ครับ
แล้วก็ติดตามพวกเราแบบเติมพลังบวกเยอะๆนะครับแม่น้อยครับ
อ่ะ ครับ
พวกเราทั้งบ้านสิงห์รวมทั้งออฟด้วยวันนี้ก็
ครับ
ปลื้มมากที่แม่น้อยให้ของขวัญชิ้นใหญ่
ครับ
ก็อยากจะส่งกำลังใจให้แม่น้อยสู้ๆนะครับ
อ่ะเดี๋ยว
สู้ๆคร
หายไวๆ
เอาสุดท้ายพี่พี่พี่
ับ
นะครับ
ให้พี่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 ทำแทนแม่น้อยโอ
อ่ะ
ครับทำไมโอเค
เค